สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีเมนูอาหารสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักมาฝากกันนะคะ เมนูที่เลือกในวันนี้ก็คือเมนูเมี่ยงไก่ค่ะ อุปกรณ์ส่วนประกอบเนี่ย ก็แบ่งเป็นประเภทผักนะคะ ก็คือเราจะใช้ผักสลัด ผักชี ใบสะระแหน่ หรือท่านต้องการเพิ่มเติมผักใดๆที่ท่านอยากทานก็สามารถทำได้เลยนะคะ ประเภทเนื้อสัตว์ที่นำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ต้มสุก ถ้วยนี้จะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ จะให้โปรตีนประมาณ สี่สิบห้า กรัม และให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ ประเภทของข้าวแป้งวันนี้ที่เราเลือกก็คือเส้นหมี่ลวกประมาณหนึ่งทัพพี ถ้วยนี้จะให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนน้ำจิ้มของเราก็มีส่วนประกอบหลายอย่างนะคะ ก็จะมีน้ำตาลประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา กระเทียมกลีบประมาณ สี่ กลีบนะคะ มีพริกแดงประมาณ สาม เม็ด มะนาว หนึ่ง ลูก แล้วก็น้ำปลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ซึ่งปกติเนี่ยน้ำตาลที่เราบริโภคประจำวันเนี่ย จะใช้ประมาณไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน เราใช้ในส่วนประกอบนี้เพียงแค่ สอง ช้อนชานะคะ แล้วน้ำปลาเนี่ยปกติเนี่ยหรือว่าเกลือโซเดียมเนี่ยเราควรบริโภควันนึงไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งน้ำปลา หนึ่ง ช้อนชาจะให้ความเค็มหรือโซเดียมประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราเลือกเราก็จะได้โซเดียม ไม่เกินไม่เกินค่าปกติ สองพัน มิลลิกรัมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนประกอบของน้ำจิ้มเนี่ยก็คือ มีทั้งเกลือต่ำ มีทั้งน้ำตาลต่ำ แล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมเมนูนี้ทั้งเมนูเนี่ยให้พลังงาน สองร้อยหกสิบแปด กิโลแคลอรี่เอง เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนัก ลดหุ่น ไม่ต้องการความหวานมาก ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่จะได้ทำให้สาวๆทั้งหลายที่ต้องการลดน้ำหนักมีหุ่นดีค่ะ วันนี้ เราก็มีมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ